สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้จะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องเชื่ออย่างเศรษฐีนะครับ เราทุกคนส่วนใหญ่มักจะไม่เชื่อว่าตัวเองจะร่ำรวยได้นะครับ จะชนะการแข่งขันได้ หรือว่าจะสุขสมหวังกับคู่ชีวิตที่ดีได้นะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกแต่เป้าหมาย แต่ไม่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้นั่นเองครับ จริงๆแล้วนะครับ เราเปลี่ยนแปลงได้ เราเชื่อได้ ความเชื่อเนี่ยมันควรเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จนะครับ รองลงมาก็คือการมองหาโอกาส เพราะว่าโอกาสเนี่ยมันมีอยู่มากมายเลยนะครับ แต่เราอ่ะมักจะไม่ได้เหลียวมองมัน แต่ในทางกลับกันนะครับ หากคุณไม่เชื่อต่อให้เป้าหมายคุณใหญ่ขนาดไหนนะครับ คุณจะมีสิ่งที่ดีภายในตัวแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณไม่ถูกเอามาใช้เนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสดีๆภายนอกที่คุณจะมองเห็นได้นั่นเองครับ เพราะอะไรกัน ทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ ทำไมความเชื่อจึงสำคัญขนาดนี้ เราลองมาฟังตัวอย่างของเรื่องเสากันช้างหนีกันนะครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ได้ยินได้ฟังกันมา สมัยก่อนนะครับ ควานช้างเนี่ยครับ เขาจะพาช้างไปแสดงโชว์ในที่ต่างๆนะครับ แล้วเขาก็จะพกเสาเล็กๆเนี่ยครับ เพื่อปักไว้ล่ามช้างนะครับ ไม่ให้ไม่ให้หนีไปไหนนั่นเองครับ แต่ที่น่าสงสัยก็คือว่า เอ๊ะ ทำไมช้างมันไม่หนีไปไหนนะ ทั้งๆที่มันน่ะมีพละกำลังมหาศาลเลย แค่มันกระตุกเบาๆแค่นิดเดียวนะครับ มันก็หลุดแล้ว เพราะอะไรกันนะ ก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ ตอนช้างมันเพิ่งเกิดนะครับ มันเคยถูกล่ามด้วยเสาอันเดียวกันเนี่ยแหละครับ และไม่ว่ามันจะพยายามดึงโซ่ที่มันล่ามไว้แค่ไหนนะครับ มันก็ไม่หลุดออกนั่นเองครับ เนื่องจากตอนนั้นนะครับ ตอนที่มันยังเล็กเนี่ย มันยังไม่มีกำลังมากพอไงครับ เมื่อมันเติบใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็ยังเชื่ออยู่ว่าไอ้เสาเนี้ยเป็นเสาเดียวกันกับตอนที่มันยังเล็กอยู่ มันจึงมีความคิดเดิมๆนะครับ ที่ว่าอยากจะหนีแค่ไหน มันก็หนีไม่ได้ พยายามดึงแล้ว มันก็ดึงไม่ออกนั่นเองครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันแค่เชื่อว่ามันดึงไม่ออก แต่มันไม่ได้ลองดึงเลยครับ ทีนี้เราลองต้องลองถามตัวเองนะครับ ว่าเราเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกับช้างบ้างไหมครับ ตัวอย่างเช่น ฉันไม่มีวันรวยเหมือนเขาหรอก เราไม่น่าจะทำสำเร็จได้นะ เกิดมาเราก็ทำได้แค่นี้ ดวงของเรามันไม่ดี ดวงของเรามันไม่ถึง ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับ เราก็เชื่อไอ้ความคิดเหล่านี้แหละครับ อย่างสนิทใจเลย ดังนั้นนะครับ ไอ้เสานี้ก็เปรียบเสมือนความเชื่อ ที่มีใครก็ไม่รู้ครับ เคยมาปักไว้ให้เรา และเราก็คงไม่สามารถไปไหนได้ไกลนะครับ เพราะเราจะไม่คิดที่จะกระตุกไอ้เสานี้ออก เช่นเดียวกับช้างเนี่ยแหละครับ ทั้งๆที่แค่กระตุกเบาๆนะครับ ไอ้เสานี้มันก็หลุดได้แล้วครับ คนเรามักจะปักเสาเพื่อฉุดรั้งตัวเองแบบนี้ไว้มากมายเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น เสาของความร่ำรวย เสาของความรัก เสาของความสำเร็จ ถ้าเช่นเสาของความร่ำรวยนะครับ ก็ฉันขอมีแค่นี้ก็พอ ถ้าเป็นความรักก็คงขาดใจถ้าถ้าขาดเธออะไรอย่างเนี้ยครับ หรือว่าแม้กระทั่งเสาของความสำเร็จนะครับ ไม่เห็นมีมีใครทำได้เลย เราก็คงทำไม่ได้หรอก อันนี้แหละครับ มันคือเหตุผลที่ทำให้ความเชื่อนะครับ เป็นขั้นตอนแรกๆเลยที่สำคัญ หลังจากที่เราเนี่ยตั้งเป้าหมายแล้ว เรายังจำระบบ อาร์ เอ เอส ได้ไหมครับ ที่อธิบายไว้ใน ใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า ครับ ระบบนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่กรองสิ่งที่ไม่สำคัญออก ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณจะรวยได้ ไอ้ระบบ อาร์ เอ เอส เนี่ยก็จะกรองและ เฮ้ย ความร่ำรวยเนี่ยมันไม่สำคัญ เอาเป็นว่าผมขอสรุปแบบนี้เลยนะครับว่า เมื่อเรามีความฝัน มีเป้าหมาย แต่ขาดซึ่งความเชื่อมั่นเนี่ย สมองของเรานะครับ ก็จะมองว่าไอ้เป้าหมายนั้นเนี่ยมันไม่สำคัญ มันก็จะคอยหยุดยั้งตัวคุณนะครับ ด้วยไอ้เสาความเชื่อที่ใครก็ไม่รู้มาปักไว้เนี่ยครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับ จะไม่มีใครมาดึงเสานี้ออกได้นะครับ นอกจากเราจะดึงเสาเนี้ยออกด้วยตัวเราเองเท่านั้นนะครับ ครับทั้งหมดนี้นะครับ เพื่อให้เรามีความเชื่อมั่น และเรามองเห็นโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยต้องกระตุกเสาที่มันฉุดรั้งของเราแค่เบาๆนะครับ เราก็จะเดินทางไปตามความฝันของเราได้ไกลมากยิ่งขึ้น หรือทำเป้าหมายเหล่านั้นนะครับ ได้สำเร็จนั่นเองครับ ครับ วันนี้ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ